สวัสดีครับสำหรับรถที่นั่งสบายที่สุดในใจของเมฆไอทีก็คือรถ Toyota Camry แต่ Toyota Camry ที่ผมนำมาในวันนี้ บอกเลยว่าพิเศษไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะเป็นรถ Toyota Camry สองจุดศูนย์ Extremo ซึ่งเมื่อเราได้ยินคำว่า Extremo ก็คือรถที่เท่อยู่แล้ว แต่สำหรับคันที่ผมนำมาในวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเท่พิเศษไม่เหมือนใคร มันจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ด้วยคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นตัว Minor Change แต่สำหรับผม ผมว่า Camry คันนี้มันไม่ใช่ Minor Change มันเป็น Big Change มันเป็น Big Change ยังไง เพราะว่ารุ่นนี้มีการปรับทั้งในตัวของกระจังหน้า Facelift นะครับ แล้วก็มีการปรับเรื่องของเครื่องยนต์ด้วย กระจังหน้าตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีการปรับแบบ change ใหญ่จริงๆ ซึ่งมีโครเมียมเดินเข้ามาสวย และตัวนี้เป็นตัว Extremo อ่าเราก็จะเห็นสเกิร์ตเท่ๆแบบนี้ตามฉบับของรุ่น Extremo และตรงนี้นะครับก็จะมีการปรับเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วย แต่ที่ผมเสียดายมากๆก็คือหลอดไฟนะครับท่านผู้ชม หลอดไฟยังคงเป็นไฟหลอดฮาโลเจน แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเขายังให้โคมไฟโปรเจคเตอร์ทำให้มีการรวมแสงกระจายได้ดีขึ้น ก็ถือว่าถัวๆกันไปนะครับ ท่านผู้ชมมาดูความหล่อของรถคันนี้กันนะครับ รถคันนี้มีการโหลด ซึ่งเราบอกเลยว่ารถ Toyota Camry น้อยนักที่จะมีใครเอามาโหลดแบบนี้นะครับ ซึ่งชุดที่ใช้โหลดเราใช้ชุดโช้ค strut headlight นะครับ ก็ทำให้ดูเท่ดูหล่อเข้าไปด้วยนะฮะ และที่สำคัญคุณดูล้อแม็กนะ ถ้าเป็นแม็กของ Extremo ก็ถือว่าเท่อยู่แล้ว เพราะเป็นแบบว่า two-tone เทาดำใช่ไหมครับ แต่สำหรับคันนี้พิเศษมาอีก มีการเปลี่ยนลายล้อแม็กเป็น บี บี เอส ให้ด้วย พอดูรวมๆทั้งสเกิร์ตทั้งการโหลดเตี้ยและล้อแม็กผมบอกเลยว่าเป็น Extremo ที่ perfect มากๆครับ และเดี๋ยวเราจะไปดูด้านท้ายกัน สิ่งที่เราเห็นก็คือสเกิร์ตที่เท่ตามฉบับของ Extremo เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ก็จะมีสปอยเลอร์แบบ ducktail ให้ด้วย ด้วยตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Minor Change เราจะเห็นความหล่อการเดินโครเมียมตั้งแต่ด้านไฟท้ายด้านซ้ายนะครับ มาผ่านกระโปรงแล้วก็มาสู่ไฟท้ายด้านหลัง ซึ่งบอกเลยว่ามัน inspire มาจากรุ่น บี เอ็ม Series เจ็ด มันจะทำให้เราดูหรูหรามากยิ่งขึ้น และคันนี้ครับเจ้าของก็เปลี่ยนมาเหมือนกัน ไฟท้ายนะครับเขาเปลี่ยนมาเป็นไฟท้ายรุ่นไฮบริดรมดำเข้าไปด้วยทำให้มีความรู้สึกแบบว่าความเท่ความเป็นสปอร์ตเข้ามาด้วย และอ่ะอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ นี่ฮะความหล่อคือท่อสแตนเลสคู่แบบนี้ และที่สำคัญนะครับ ออกทั้งสองฝั่งแบบนี้เลย แต่ในความเป็นท่อสแตนเลสโดยส่วนใหญ่เสียงรถมันจะแบบว่ามันจะหวานกว่านี้ แต่คันนี้ด้วยความที่เขาเป็น Camry เขาก็เลยแบบว่าไม่ได้ปรับแต่งให้แบบไม่ได้ตัดท่อต่อตรงอ่ะ ซึ่งผมมองว่ามันก็ดีนะ เพราะว่ามันจะทำให้มีการขับขี่ที่มีสมรรถนะดีกว่าที่จะเป็นเสียงหวานๆ เอาแค่หล่อๆ ก็พอแล้วนะครับ เอาล่ะ เราไปดูภายในกันดีกว่านะครับ ภายในตกแต่งแตกต่างกับ Camry ปกติโดยสิ้นเชิง เพราะว่า Camry ปกติเราจะเห็นลักษณะของสีน้ำตาล หรือสีเบจมากกว่า ซึ่งมันเหมาะกับผู้ใหญ่ที่แบบว่าดูดูว่าแก่เลยก็ได้ แต่สำหรับ Estimo นะครับ เราก็จะเห็นการตกแต่งโทนสีดำทั้งคัน เพื่อให้อารมณ์สปอร์ต และมีกิมมิคเล็กๆนะครับ จะมีการเดินด้ายสีแดงให้แบบนี้ นี่อารมณ์เหมือนรุ่น ที อาร์ ดี ของของสายรถเก๋งทั่วไปด้วยนะครับ และนี่ครับระบบเครื่องเสียงนะ เป็นระบบเครื่องเสียงของ เจ บี แอล ซึ่งก็ถือว่าคุณภาพดี แต่ว่าถ้าให้ผมคอมเมนต์นะ ผมว่าระบบการจูนเสียงของ Toyota เนี่ยยังไม่ได้ทำให้ดึงศักยภาพของ เจ บี แอล ซึ่งซึ่งรุ่นหลังๆ Toyota จะปรับมาดีกว่านะครับ แต่ก็ถือว่าเราได้ใช้คุณภาพของลำโพงที่ดีนั่นเองนะครับมาดูถึงเรื่องการขับขี่กันนะ ตัวนี้ก็จะมีการปรับ change เกียร์สองจุด ก็จะเป็น change เกียร์ที่พวงมาลัยด้านหลัง มี paddle shift แบบนี้ หรือถ้าใครแบบว่าอยากจะใช้แบบระบบเก่านะครับ ก็โยกคันเร่งมาที่ตัว S แล้วก็บวกลบตามสถานการณ์ที่เราอยากใช้ได้เลยนะครับ และที่ผมบอกว่าเบาะมันนั่งสบาย ก็เพราะว่าเบาะของ Toyota Camry นะครับ เป็นเบาะที่ออกแบบหนังไม่แข็งหรือไม่หนาจนเกินไป และที่สำคัญนะครับเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้า และที่ผมชอบความใส่ใจของ Toyota นะครับ ก็คือว่ารถคันนี้เป็นรถที่เน้นให้ผู้บริหาร เขาก็จะให้ driver เนี่ยเป็นคนปรับเบาะให้กับผู้บริหาร เพื่อไม่ให้ท่านเนี่ยไม่ต้องมาขยับเบาะเอง ไม่ต้องมาล้วงด้านข้างหรือด้านหลังอ่าสมมุติอยากให้ผู้บริหารด้านหลังนั่งสบาย คุณก็ปรับเบาะมาแบบนี้ ให้ผู้บริหารด้านหลังนั่งได้สบาย ซึ่งบอกเลยว่าตอบโจทย์จริงๆกับรถผู้บริหารครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูขุมพลังที่มีการปรับ Minor Change ด้านหน้ากันอีกนิดนึงนะครับ เดิมทีเทคโนโลยี Toyota Camry เป็นตัว วี วี ที ไอ อยู่แล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ Toyota เอามาใช้นานมาก ก็คือมีการจ่ายพลังผันแปร V variable นะทำให้มีการประหยัดมากยิ่งขึ้น แต่ที่สำคัญตัวนี้เป็นตัว minor change มีการปรับตัว W เข้ามาให้อีก ก็คือ W เป็นการกระจายน้ำมัน ให้มีการเผาไหม้มากยิ่งขึ้นทำให้เขาแม้ว่าเขาจะตัวใหญ่ขนาดนี้ ก็วิ่งได้สมรรถนะดีแน่นอนครับผม และตัวนี้นะฮะ อ่า ก็จะมีการใส่ค้ำโช้คให้มาด้วย และตรงนี้เห็นไหมนี่แหละ ตัวนี้แหละครับก็คือตัวโช้ค strut นั่นเองครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับรถ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G Extremo ซึ่งเสน่ห์ของรถมือสองนะครับก็คือเขาจะมีแค่คันเดียวในโลก ดังนั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับท่านผู้ชมสำหรับรถ Toyota Camry ที่มีชุดแต่ง Extremo และมีการเสริมล้อแม็กเสริมช่วงล่างเสน่ห์แบบนี้ ซึ่งผมนำเสนอในราคาที่เบามากก็คือราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองสำหรับสภาพแบบนี้และชุดแต่งแบบนี้ สามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์เดิมเบอร์นี้นะครับ และผมก็ยังมีรถ Toyota Camry อีกมากมาย ที่อยากจะนำเสนออีกหลาย ๆ คันเลยนะครับ ก็สามารถติดตามรถแบบนี้ได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คันต่อไปครับ สวัสดีครับ